ครับผมมอเตอร์ตัวนี้ก็จะเป็นมอเตอร์โรงสีนะครับ เป็นมอเตอร์สามแรงนะครับ ลูกค้าบอกว่า ออกตัวไม่ดีนะครับ ลูกค้าเปลี่ยน capa เข้าไปนะครับ เปลี่ยน capa เองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาวัดดู capa นะครับวันนี้ผมถอดออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น capa สี่สิบ ไมโครนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้จะเป็น capa run นะครับ เดี๋ยวมาวัดค่าดูก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น cap run นะครับคาหรือว่า capa run นะครับ สี่สิบ ไมโครวัดได้ สามสิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ด นะครับ ก็โอเคนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูอีก ตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ผมถอดน็อตถอดอะไรออกนะครับ ถอดตัวครอบออกนะครับ จะเห็นได้ว่า ตัวนี้นะครับน็อตจะหลวมนะครับ ขั้ว ขั้วตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย คือเขาขันน็อตไม่ดีนะครับ ขันน็อตไม่ดี ตัวนี้จะเป็น cap start นะครับ cap start ตัวนี้จะอยู่ที่ สองร้อย ไมโคร สองร้อยห้าสิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดมัน มันหลวมนะครับ ถ้าเกิดมันหลวมแบบนี้นะครับ บางทีมันจะสตาร์ทไม่ออกนะครับ เวลาเจอโหลดนะครับ จะหลวมมากเลยนะครับ หลวมทั้งสองขั้วเลยนะครับเนี่ย อันนี้คือสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ มอเตอร์ออกตัวไม่ได้นะครับ หลวมแบบนี้ไม่ได้นะครับ ส่วนมากผมจะใช้ถ้าเกิดมัน มันหลวมผมจะบัดกรีเอานะครับ อันนี้ลูกค้าเขาเปลี่ยนเองนะครับ เดี๋ยวมาวัดดูนะครับว่า ตัวนี้ได้กี่ไมโครนะครับ ตัวนี้จะเป็น cap start เลยนะครับ ตัวนี้จะสำคัญนะครับ ได้สองร้อยสี่สิบนะครับ ก็โอเคนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเค เพียงแต่ว่าอาจจะขันหลวมนะครับ ขั้วขันหลวมนะครับ สาเหตุที่ออกตัวไม่ได้ ก็คือ คาปา ขั้วหลวมนะครับ ตัวนี้ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งนะครับ สวิตช์ตัวนี้นะครับ คือขี้แกบเข้านะครับ ให้เราทำความสะอาดนะครับ ขี้แกบเข้า มอเตอร์ตัวนี้มันจะหมุนได้ทางเดียวนะครับ หมุนได้ทางหนึ่งแล้วก็ อีกด้านหนึ่ง อืดอืดอืดขังอืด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 นะครับ ผมก็ได้ทำการซ่อมสวิตช์แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ซ่อมสวิตช์ไปเพราะว่าขี้แกบมันเข้านะครับ เข้าหน้าทองขาวนะครับ ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ ให้เราเช็คถอดออกมาแล้วก็มาเป่าฝุ่นเป่าขี้แกบนะครับ ที่แกบตัวนี้นะครับเนี่ย มันเข้าไปอุดหน้าทองขาวนะครับ เพราะว่า มอเตอร์ตัวนี้มันจะเป็นมอเตอร์หมุนได้สองทาง พอหมุนได้สองทางปุ๊บมันจะสายมันจะเข้ามาสี่เส้นเลยนะครับ มอเตอร์จะมี run สองแล้วก็สตาร์ทสองนะครับ เป็นสี่เส้นนะครับ เวลาไฟเข้าปุ๊บ สมมติว่าหน้าหน้าสัมผัสสี่เส้นตัวเนี้ย เวลามันลงเนี้ย ถ้าเกิดมีอะไรไปไปติดขัดหรืออะไรเงี้ย มันจะไม่ต่อ เส้นหนึ่งอาจจะไม่ต่ออย่างเงี้ยนะครับ อีกสามเส้นต่อ มันก็ละค้างอืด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 นะครับ ก็คือออกตัวไม่ได้นะครับ ให้เราถอดออกมาแล้วก็มาทำความสะอาดนะครับ เป่าฝุ่นเป่าอะไรนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะขัน น็อตขันอะไรให้ดีๆนะครับ แล้วก็บัดกรีนะครับ ตัวนี้เราก็จะบัดกรีให้ดีๆนะครับ ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ใครมีมอเตอร์ลงสีแบบนี้นะครับ ผม ก็ให้เราทำความสะอาดสวิตช์ตัวนี้นะครับ บ่อยๆนะครับ เป่าฝุ่นนะครับผม นะครับ ส่วนถ้าเกิดเรา จะเปลี่ยนเองหรือว่าจะอะไรเองเราก็ให้ขันน็อตขันขั้วอะไรให้ดีๆนะครับ ผมมันจะได้ จะได้ไม่ spark หรือว่าไม่ จะได้ออกตัวให้ดีนะครับ ผม ตัวนี้นะครับ สำหรับใครที่มี จะทำเองนะครับพูดถึงว่าจะทำเอง ก็ขันน็อตขันอะไรให้ดี แล้วก็เก็บสายเก็บอะไรให้ดีนะครับ เดี๋ยวมันช็อตนะครับ สายช็อตโครงนี่ก็ไม่ได้นะครับ ผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมสวัสดีครับ